การคุกคามและบุกรุกพื้นที่ป่าไม้เพื่อก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและทำพื้นที่การเกษตรได้ขยายวงกว้างในหลายพื้นที่ทั่วประเทศส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ในปัจจุบันเหลือเพียงร้อยละสามสิบสองของพื้นที่ทั่วประเทศ โดยป่าไม้ที่อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้ สามสิบสาม ล้านไร่ถูกบุกรุกกว่า ยี่สิบสาม ล้านไร่ป่าในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เจ็ดสิบสาม ล้านไร่ถูกบุกรุกกว่า หนึ่งแสน ไร่ ด้วยเหตุนี้ภาครัฐจึงได้เร่งดำเนินการพร้อมจัดทำแผนป้องกันการบุกรุกป่าไม้เริ่มมาตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมกับการปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าจำนวน แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ไร่พบว่าส่วนใหญ่เป็นสวนยางพารากว่า ห้าหมื่นสองพัน ไร่ ขณะที่พื้นที่ป่าทั่วประเทศถูกบุกรุกทำสวนยางพารา ห้าล้านห้าแสนเก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด ไร่โดยตั้งเป้าทวงคืนให้ได้ หนึ่งล้านห้าแสน ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แผนงานที่สำคัญที่สุดในขณะนี้รัฐบาลมีนโยบายการลดพื้นที่ปลูกยางพาราจะบังคับใช้กฎหมายต่อการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในการปลูกยางพาราซึ่งจากการสำรวจในเขตป่าสงวนแห่งชาติมีพื้นที่ถูกบุกรุกและปลูกยางพาราไปแล้วจำนวน สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ ซึ่งกรมป่าไม้มีเป้าหมายที่จะดำเนินการลดพื้นที่ปลูกยางพาราในป่าสงวนแห่งชาติ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ป่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม สอง ปีจำนวน หนึ่ง ล้านไร่ ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ไร่ สำหรับการตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่าในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนั้นจะดำเนินการตามแผนที่วางไว้โดยไม่เลือกปฏิบัติและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่เนื่องจากพื้นที่ป่าอยู่ในความดูแลของหลายหน่วยงานจึงต้องมีการบูรณาการการปฏิบัติงานตรวจสอบร่วมกันตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง
เรามีการดำเนินการ ร่วมกับทางฝ่ายความมั่นคง ทั้งทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองรวมทั้งภาคประชาชนนะครับตอนนี้ทางทหารนะครับก็นอกจากจะในอดีตเนี่ยใช้ กฎอัยการศึกมาช่วยในการดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีคำสั่งของคอสอช. ซึ่งใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา ก็จะ ทำให้การดำเนินการเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วมีความต่อเนื่อง
ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าโดยปรับแผนดำเนินการตามแผนแม่บทการพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติเริ่มจากการสำรวจจุดพื้นที่ที่จะต้องเข้าไปดำเนินการโดยดูจากภาพถ่ายผ่านดาวเทียมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเพื่อจัดทำแผนในภาคปฏิบัติก่อนที่จะโค่นหรือรื้อถอน ทั้งนี้พื้นที่ที่ยึดคืนมาได้จะดำเนินการฟื้นคืนเป็นป่าธรรมชาติ เพื่อให้มีสัดส่วนพื้นที่ป่าไม้สูงขึ้นตามเป้าหมายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งในขณะนี้มีพื้นที่ป่าไม้ หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่ เหลือพื้นที่ที่จะต้องดำเนินการฟื้นคืนอีก ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ล้านไร่